มาก็สิมาเว้าเรื่องระบบปึ้มสำมะโนครัวให้พวกเจ้าฟังเด้อ พวกเจ้าจะได้เข้าใจ พวกเจ้าเข้าใจผิดหลาย มันเป็นโครงการของคนต่างประเทศที่จะมาช่วยเหลืออ่าคนลาวในด้านการเจ็บเป็นเนาะ ที่พวกอยู่ห่างไกลซอกลีก ว่าจะเป็นอันชนบท แถวบ้านนอกแถวกันดารแถวบ้านนอกแถวกันดารว่าซั่นซะ เขาเฮ็ดโครงการนี้ขึ้นมา ที่มีการโฆษณาว่า รักษาฟรีบ่ต้องเสียค่ายกค่ายา เสียแต่ปึ้ม เสียแต่ค่าปึ้มเท่านั้นนะ คือเจ้าต้องเข้าใจก่อน แยกแยะให้ออกก่อน ระบบการรักษาฟรี คือแม้แต่หนึ่งพันกีบพวกเจ้าก็จะบ่ได้เสีย อันนั้นเขาเอิ้นระบบการรักษาฟรี แต่ระบบปึ้มสำมะโนครัวที่เขาโฆษณาให้พวกเจ้าหั่น อันต้องเสียค่าปึ้ม เวลาไปกวดแล้วก็ยังได้ต้องได้เสียค่ายามาสิบ สาวพันได้ยาปลาร้ายาเอ็มปียาหยังมากะยาหั่นยังได้เสียเงินอยู่นั่น เขาเอิ้นแล้วเขาบอกว่าเสียค่าปึ้มมัน อันนั้นเขาเอิ้นระบบเสียเงินคือเก่าเนาะ เข้าใจสมัยแยกให้ออกก่อน มันต่างกับคลินิกน้อยเดียว มันต่างกับร้านขายยาน้อยเดียว มันต่างกันหม้องใดฮู้บ่ มันต่างกันว่า พวกเจ้าไปร้านขายยา พวกเจ้าจะบ่ได้เอาปึ้มสำมะโนครัวไป ถ้าอยู่ประเทศลาวนะ อันนี้ระบบประเทศลาวเนาะ ถ้าเจ้าไปอันร้านขายยา แน่นอน ถ้าเจ้ากวด เจ้าก็ได้กวดฟรีอยู่แล้วแหละ แต่ถ้าเมื่อเจ้ามีอาการเจ็บเป็นเจ็บหัวเจ็บนั่นเจ็บนี่ หมอก็จัดยาให้เจ้า นั่นคือพวกเจ้าเสียเงินค่ายุกค่ายาไปเนาะ ในกรณีที่พวกเจ้าเอาปึ้มสำมะโนครัวไปหั่นเขาอยากได้ข้อมูลพวกเจ้า ว่าเอ่อว่าเจ้าอยู่เรือนหลังนี้เลขที่นี่ได้เขียนข้อมูลหรือเขียนอันประวัติเจ้าลงไว้ในปึ้มหรือในคอมไว้ เพราะว่ามาเทื่อหน้าเจ้ามาจะได้หาเจ้าง่ายจะได้หาเห็นง่ายว่า เจ้ามีอาการหยังมาก่อนหน้านี้ เพื่อว่าเจ็บหลังเจ็บแอวเจ็บหั้นเจ็บนี่บ่ อันนี้แหละ เขาอยากได้ประวัติเจ้าไว้หม้องนี้โครงการนี้เขาเอิ้นว่ารักษาฟรีแนวใด รักษาฟรีแนวใด การผ่าตัดถ้าเกิดว่าเจ้าเจ็บเป็นขั้นแรงถ้าเกิดว่ามีการผ่าตัดนี่ เจ้าก็ต้องได้เสียเงินเองฮู้บ่ มันบ่ได้ฟรี เจ้าก็ต้องได้เสียเงินเอง แต่ว่าอันเขาจะนำส่งเจ้าไปโรงหมอที่มันทันสมัยขึ้น มีเครื่องมือช่วยเหลือเจ้าขึ้น ซึ่งมันต้องมีลายเซ็นของหมออยู่แล้วของหมอเมืองนั่น คือคล้ายๆว่าอนุญาตว่าซั่นซะ มันระบบมันบ่ได้ยุ่งยากคือพวกเจ้าคิดเนาะ พวกเจ้าคิดไปไกล มันก็แค่ว่าต้องมีการเซ็นนำส่งแน่นอนทุกโรงหมอทุกทั่วโลกมันก็ต้องเป็นอยู่นั่นอยู่แล้ว ต้องมีการลายเซ็นจากโรงหมอนี่เพื่อจะนำส่งไปโรงหมอใหม่ ข้อยจึงยกตัวอย่างให้เบิ่งเด้อ เวลาพวกถ้าผู้ใดเคยไปโรงหมออยู่ไทยไปรักษาอยู่ไทยเนาะ หรือว่าอยู่ต่างประเทศ ถ้าพวกเจ้าอ่าไปกวดซื่อๆน่ะ ถ้าพวกเจ้าอันกวดซื่อๆไปฮอดแน่นอนว่าเจ้าก็ต้องได้ถือพาสปอร์ตหรือเขาก็ต้องคีย์ประวัติเจ้าลงคอมอยู่แล้วแหละ ว่าเจ้าเป็นหยังเจ็บหัวหรือเจ็บเป็นอีหยังสินะ ว่าเจ็บในปวดโตปวดตนปวดตัวเจ็บแข้วเจ็บหูเจ็บหัวเจ็บหยังบ่เขาก็ต้องคีย์ประวัติเจ้าลงในคอมอยู่ ถ้าเป็นยุคไทยเนาะถ้าเกิดว่าคนลาวไป เขาสิมีปึ้มน้อยๆให้ เพราะว่าเขาก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันที่ของเจ้าลงไปนั่น ถ้าเขาไปกวดเจ้าบ่มีอาการหยังเขาก็ให้เจ้าเมือโลดบ่ได้เสียหยังแต่บาทเดียวก็บ่ได้เสียเนาะแต่ถ้าเมื่อเจ้าเจ็บหัวเจ็บเป็นเจ็บตนโตเจ็บนั่นเจ็บนี่หมอเขาก็จัดยาให้ เจ้าก็ต้องไปเสียเงิน ค่ายกค่ายา ตามปกติมันบ่ได้แตกต่างกันกับระระบบปึ้มสำมะโนครัวบ่ได้แตกมีอีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า มันคล้ายๆระบบปึ้มสำมะโนครัวคล้ายๆกับระบบประกันสังคม เจ้าเข้าใจผิดเด้อเอ่อระบบปึ้มสำมะโนของเจ้าหั้นนะ เสียเงินแล้วจ่ายเงินเอง จ่ายเองเสียเองหั้นเสียจ่ายแล้วก็แล้วไปได้ แต่ระบบประกันสังคม ถ้าเกิดว่าเจ้าออกเอง ถ้าเขาบ่มาเคลมให้เจ้าตัวนั้นมามาเคลมให้เจ้าตัวนั้น เจ้าก็ต้องได้ออกเองก่อน ซึ่งออกเองแล้วเจ้าเอาบิลไปเคลมเอาเงินกับเขา แล้วเจ้าก็ได้เงินเจ้าคืนมา เห็นบ่ มันต่างกันไดซึ่งถ้าระบบอันปึ้มสำมะโนครัวของเจ้าจ่ายแล้วจ่ายไปเลย เจ้าจะบ่สามารถไปเคลมกับไผได้ จะบ่สามารถไปเคลมกับอิหยังได้ ระบบเสียเงินคือเก่า เข้าใจสมัย เพียงแค่ว่าเขาอยากได้เอาบอกให้พวกเจ้าเอาปึ้มสำมะโนครัวไปหั้นเพราะว่าคนลาวแถวบ้านนอกบ้านนา บางคนเขาบ่ได้มีบัตรประชาชนบ่ได้มี ไอ ดี card บ่ได้มีบัตรประจำตัวทุกคนเนาะเขาก็เลยให้แนะนำว่าให้เอาปึ้มสำมะโนครัวไป เพราะทุกคนอยู่ในเฮือนนั่นนะอยู่เฮือนหลังหนึ่งหั้นนะเขามีชื่อหมดมีหน้าเบิดในนั้นน่ะเขาจึงบอกให้เอาปึ้มสำมะโนครัวนั้นไปข้อยเห็นบ้านนอกบ้านนาเขาบ่ได้มีบัตรประจำตัวใดบางคนหั้นนะส่วนหลายบ้านนอกบ้านนาหั้นเท่าที่ข้อยรู้จักข้อยเคยไปสัมผัสมาหั้นแถวบ้านนอกบ้านนาแถวห่างไกลซอกหลีกเขาบ่ได้มีบัตรประจำตัวเขาก็เลยให้พวกเจ้าเอาปึ้มสำมะโนครัวไป เพราะว่ามันมีชื่อของพวกเจ้าอยู่ในนั้นเลขที่บ้านเลขที่อันสำมะโนครัว เขาอยากได้เอาไปลงประวัติบ่ได้บ่ได้ให้พวกบ่บ่ได้ให้พวกเจ้าว่าเอาปึ้มสำมะโนครัวไป แล้วพวกเจ้าจะได้รักษาฟรีสุเจ้าเข้าใจผิดไปเอง เข้าใจบ่พวกเจ้าเข้าใจผิด ลองพวกเจ้าเจ็บเป็นหนักๆโลด ถามว่าเขาสิจ่ายให้เจ้าบ่ เขาบ่ได้จ่ายให้เจ้าดอก เจ้าได้จ่ายเองคือเก่า เป็นระบบสำมะ ปึ้มสำมะโนครัวมันก็เป็นระบบเสียเงินคือเก่า เขาอยากได้ประวัติเจ้าไปซื่อๆ เขียนประวัติลงในคอมในปึ้มของเขา เพื่ออยากให้มีประวัติอยู่ในนั้น เพื่อเทื่อหน้าซุเจ้ามาหั้นจะได้หาง่าย จะได้ถามถูกว่าเจ้าเป็นหยัง ง่ายๆ.